ผมอยากเจอไอ้แก๊ง RUK อ่ะ
อ๋อ อ๋อที่ที่ลงเฟซ
ผมอยากเจอแก๊ง RUK อ่ะพี่รู้จักปะ
อ๋อเออเออ
เออ
เออครับ
แล้วมันมามามั่วกันที่นี่มั้ย
ไม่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 ใช่ไม่มีครับ
ได้ข่าวว่าตั้งค่าหัวผมไงผมเลยมาหาไง
อ๋อไม่มีครับนะ
ผมอยากได้ค่าหัว
อ๋อ
แล้วพี่คิดว่าผมกลัวว่า เฮ้ยผมมาจริงผมไม่ได้ขี้โม้หรอก ผมไม่ชอบพ่นน้ำลายผมชอบลงมือทำ มันบอกว่าซอยไหนนะนู่นนะตามไปตูนไป
พูดจริงทำจริงงานนี้ต้องเต้อาชีวะเท่านั้น หลังถูกแก๊งพม่า RUK ตั้งค่าหัว ก็เลยประกาศตัวว่าจะขอเจอกัน ตาต่อตาฟันต่อฟัน ยังไม่ทันข้ามวันเต้ก็บุกมาถึงถิ่นบางบอน นั่งรถยนต์ขี่รถมอเตอร์ไซค์ขับไปตามซอกซอย เพื่อตามหาหัวหน้าแก๊ง RUK ตามที่ได้ลั่นวาจาเอาไว้ ซึ่งระหว่างทางการค้นหาได้มีแนวร่วมเข้ามาร่วมช่วยกันชี้เป้า เพื่อนำไปสู่การตามหาหัวหน้าแก๊ง RUK ส่วนเต้อาชีวะเจออะไรหรือไม่นั้น ตามไปดูกันเลยค่ะ
ผมกำลังหาแหล่งมั่วสุมของเขานะที่เขาแจ้งกันมาแหล่งข่าวแจ้งมาว่าอยู่ในซอยหมู่บ้าน ดี เค ซอยยี่สิบสองหรือซอยยี่สิบหกนี่แหละ ตอนนี้ก็มาอยู่ในหมู่บ้าน ดี เค นะเออเออเอออันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่นี่ นี่อันนี้อันนี้นี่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  เออกูจำได้เนี่ยแหละ เดี๋ยวกูจะลองไปถามนะ กูจะลองไปถามนะ กูจะลองไปถามนะ เออดีเอ๊ะ ตอนนี้ที่เป็นโต๊ะสนุกมีซอยเดียวใช่ไหมเนี่ย มีโต๊ะ มีโต๊ะกี่โต๊ะเนี่ยที่นี่ มีหลายซอยเหรอ
ฮัลโหล
เอาถือให้หน่อย
ก็มีพี่
เหรอ เป็นไงบ้าง เงียบดีเนี่ยใครดูแลเราเหรอ อ๋อ อ๋อไม่ครับไม่ก็อ๋ออยู่ล่างอ๋อ
ว่า
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร มีอะไรปะล่ะ นึกว่ามีอะไรไม่มีอะไรมาดูเฉยๆดูได้ปะ
อ๋อครับ ได้ครับ
เออนึกว่าดูไม่ได้
ได้ครับผม มีพวกเรามา ฟิลไม่ เลยไม่เลย
ผมจากไหนอ่ะ ผมอยากเจอไอ้แก๊ง RUK อ่ะ
อ๋อ อ๋อที่ ที่ลงเฟซ
ผมอยากเจอแก๊ง RUK อ่ะพี่รู้จักปะ
อ๋อเออเออเออ
เออ
เออครับ
แล้วมันมามามั่วกันที่นี่มั้ย
ไม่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 ใช่ไม่มีครับ
ได้ข่าวว่าตั้งค่าหัวผมไงผมเลยมาหาไง
อ๋อไม่มีครับนะ
ผมอยากได้ค่าหัว
อ๋อรู้แล้ว
เออนะ
ที่ที่ที่น้าลงเฟซครับอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับผมมาอยู่ข้างพวกคุณนะแต่ผมจะผลักดันคนพวกนั้นออก
ใช่สะพาน ใช่ครับผมเรื่อง
อยู่นะ ซอยอะไร ชื่อซอยอะไร
คือซอยเดียวกัน
เฮ้ย ถามดิซอยอะไร
ซอยเดียวกันที่แต่มันอยู่
เออลอง
อ๋ออ๋อมันอยู่คนละล็อกแต่ว่าซอยยี่สิบสองมันมีหลายที่
อยู่ล็อกไหน
ใช่ใช่รู้ว่า
อ่าที่นี้ป่ะ
ซอยมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เนี่ยทางออก
เนี่ยที่เลี้ยวเลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายไปก็ซอยหนึ่งซอยที่ใครมาซอยที่สอง
ซอยสองซอยมือ
อ่า
เลี้ยวซ้ายจะอยู่ขวามือ
อ่าเลี้ยวซ้ายอยู่ฝั่งนู้นโอเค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 งั้นไปเปลี่ยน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 ขอโทษที่เอา
งั้นจะมีซอยช่องอยู่พี่ โทษทีครับพี่
คนไทย
โทษทีครับพี่พี่เต้
แหมผมก็คอนสองรอเลยอะ
อ๋อเห็นแล้วที่พี่ลงเฟซใช่ไหมพี่อ่าช่วงนั้นน่ะ
โอเคโอเค เดี๋ยวไปดูเขาหน่อยเดี๋ยวไปดูเขาหน่อย
ครับผมครับผมมันไม่มันปิดบ้านอยู่ช่วงนั้นมันปิดบ้าน
อ๋อเหรอแล้วลุงห้องมันนะ
มัน มันมันมันอยู่ที่โต๊ะฝั่งนู้น
อ่าเดี๋ยวพี่ไปดู
ถัดไปสามซอย
อ่าเดี๋ยวพี่ไปดูโต๊ะ
ไอ้กลุ่มกลุ่มพวกนั้นแล้วก็พวก แล้วก็ แล้วก็ตรงไอ้ก่อสร้าง
อ๋อต้องก่อสร้างด้วยเหรอ
ใช่
อ่าอ่า
มันเป็นพวกซุ้มของพวกมัน
อ่าดีดีเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูพื้นที่กัน ไอ้คนไม่ชอบมึงเยอะนี่หว่า เฮ้ยคนไม่ชอบมึงเยอะนี่หว่ายูเค ฮะชี้เป้าหมดเลย ไอ้สัส คนไม่ชอบเองเยอะนี่หว่าไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันเลยเนี่ยเราอะ
อย่ารังอย่าพูดอย่ารังแกเขานะ
ขอบมาก ขอบมากขอบมาก ขอบมาก เอาแล้วพี่คิดว่าผมกลัวว่า เฮ้ยผมมาจริงผมไม่ได้ขี้โม้หรอก ผมไม่ชอบพ่นน้ำลายผมชอบลงมือทำ มันบอกว่าซอยไหนนะนู่นนะตามไปตูนไป คนที่เห็นไลฟ์สดผมนะอยากจะมาร่วมด้วยอยากจะมาสังเกตการณ์ด้วยกันตามมา เมื่อกี้พี่ก็มาตรงเนี้ย น่าจะซอยนี้แหละเออ ซอยนี้แหละ ที่นู่นสมของพวกมัน เมื่อกี้พี่มาแล้วรอบหนึ่งนี่ซ้ายมือ ซ้ายมือเนี่ย เออ เออกูว่ากูว่าน่าจะใกล้เคียงแล้ววะ อ่ะให้ตุนถือเข้าไปพี่
แต่ไม่อยากเปิดหน้าก็ไม่ต้องถอดหมวกนะ อยู่ไปเรื่อย
ไปเลย รู้จักพี่ป่ะ ไม่รู้จัก อ๋อทำไม เราดูเราดูเราเนี่ย ผม เราชื่ออะไร
เที่ยง
เชียนคนไทย ใช่ป่ะตัวนี้ เฮ้ยอย่าไปถ่ายตรงนั้นเขาเดี๋ยวเขามันมี
นู่นไงโต๊ะนู้นหรือเปล่าเดี๋ยวพี่หา
เขาไอ RUK อ่ะ ไม่รู้จัก
เขาอยู่ซอยไหน
เขาบอกว่าอยู่ซอยยี่สิบสองอ่ะซอยยี่สิบสอง
นั่นไง ไอ้โต๊ะโต๊ะที่เขาใช่ใช่
นี่เหรอ
นี่ของพี่ตีไงที่เขาพี่ตีพี่ต้อยเขา
อะไร
ใช่
ก็เมื่อกี้ป่ะ
ซอยเมื่อกี้ที่เป็นตึกแถวเหรอ
มันมันเป็นเป็นอันนั้นแล้วก็เขาเช่าตึกอ่ะพี่ตีเขาเช่าตึกเนี่ยพี่พี่พี่ต้องเข้านี่
ออกจากซอยนี้ไป
พอพูดถึงโต๊ะโต๊ะโต๊ะซอยยี่สิบสอง
ที่กำลังจะมาหาแก๊ง RUK พม่า
ใช่ตรงเนี้ยที่ว่าเขาว่าพวกมันยิงกันใช่ไหม
อ่าที่มันชอบนั่งนั่งสี
แล้วมันย้ายออกไปแล้วไง
อ๋อย้ายไปแล้วเหรอ
เขาปิดอยู่อ่ะพี่
อ๋อ โต๊ะเขาปิดไปแล้ว
มันมีอยู่สองโต๊ะเมื่อเมื่อเมื่อเช้าเพิ่งถ่ายไปพี่ตีเขาเป็นของพี่ตีครับ
ของพี่ตี โอเค แต่ตรงนี้ไม่มีไม่มีไม่มี
แต่โต๊ะ
ตลาดเลย ระวังตัวด้วยครับพี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่บอกให้ระวังตัวนะครับไม่เป็นไรครับนี่ผมมามีทีมงานมา ทีมงานกิตติมาศักดิ์ทั้งนั้นเลยนะ <laughs> ไม่ได้นัดหมาย ไม่ชอบนัดใครครับนัดแล้วเดี๋ยวทำให้เขาเดือดร้อนแล้วมันก็ลำบากเขา ประเด็นนะวันนี้นะบอกไว้เลยนะวันนี้มาเพื่อให้เขารู้ว่าเรามาหาเขา นะไม่ได้มีอะไรเลยมึงไม่ต้องตั้งค่าหัวกูหรอกคนไทยอ่ะเดี๋ยวต่อไปไปบ้านบางวุฒิ บ้านวุฒิอ่ะวุฒิวุฒิอะไรวะ สมุทรสมุทรสาคร เดี๋ยวไปหาวุฒิ นะ อืม ไปเว้ยกลับรถ อยู่แล้วเดี๋ยวเขาแตกตื่น เอาโอเค ฝากหนึ่งหมื่นกว่าคนนะ ผมฝากนี้ ผมไม่รู้มีต่างด้าวป่ะนะ ผมไม่รู้มีคนจองกฐินผมรู้ป่ะนะ แต่บนผืนแผ่นดินไทยกูต้องเดินได้ คนไทยต้องเดินได้อย่าล้อมกรอบคนไทยขอร้องนะช่วยเหลือกันทำงานก็ทำไปอยู่แบบถูกกฎหมายก็อยู่ไปนะอย่าพยายามทำตัวอ้างยี่มาเฟียซ่องโจร ไม่มีใครกลัวใครหรอกครับบนผืนแผ่นดินไทยเนี่ยไม่มีใครกลัวใครหรอกครับอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะผมบอกไปเลยนะ ไม่มีคนอยู่ครับไม่มีคนอยู่ผมรู้ผมรู้ผมรู้เป้าหมายแล้วว่าจะต้องไปตรงไหนขอบคุณมากครับพี่ครับ โอ้โหขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ เอาดิถ่ายใหม่ดิ
ขอถ่ายรูปหน่อย
นี่นี่เขาบอกว่าเขาเขาหงุดหงิดมากเลยวนไปวนมาอยู่นั่นน่ะ หงุดหงิดมากเลยหงุดหงิดมากเลยเลยเลยอาสาพาไปเลยมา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 
ครับ
หนึ่งสองสาม
นี่เอาใส่พาขับรถมาด้วยนะ เขาบอกส่งของเสร็จมาเลยเห็น เห็นเสร็จปุ๊บมาปั๊บ อย่างนี้เราเรียก ติดปุ๊บติดปั๊บนี่ส่วนน้องผมคนนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะ นี่อยู่แถวนี้อยู่แล้ว แม่งด่าผมอีกที่ด่ามีอะไรพี่บอกก่อนดิ มึงด่ากูเดี๋ยวนี้มึงด่ากูเหรอฮะ มึงด่า เดี๋ยวนี้มันด่าผมนะ
ผมเห็นในไลฟ์สดผมถึงตามมาเนี่ย
เหรอ ตีมามาแล้ว เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเร็วๆเนี้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปสมุทรสาครกัน เดินไม่ได้ในไลฟ์เดี๋ยวปิว เอฟ ซี จากเพชรบูรณ์ไอ้เพชรบุรีสวัสดีนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม เก้าพัน คนนะครับเมื่อกี้หมื่นสองสามหมื่นสี่นะ คนเขาอยากเห็นว่าพวกเราจะโดนตีน
เออแล้วพี่พี่ไปดูตรงนี้เนี่ยไอ้มันมีร้านขายกับข้าวมา
อ่า
เออเป็น
โอ้ยมันมันเมื่อกี้ไอ้คนที่เราซื้อน้ำเนี่ยแหละเดี๋ยวมันไปกระจายข่าวเอง มันเมียนมา ใช่เลยมันกระจายข่าวเฮ้ยเห็นแวบๆมึงเห็นแวบๆไม่ใช่แล้ว
ถามพม่าเปล่าไม่ยอมตอบเงียบ
เดี๋ยวมันไปกระจายข่าวเอง
นี่นี่นี่ตรงห้องเนี่ยห้องตึกมันขายเป็นกับข้าวเลย
นี่ไง นี่ไงเสื้อเนี่ยเห็นไหม
เหรอ เออเนี่ยแสดงเออเออเออใช่
เป็นแนวดีเนี่ยใช่เลย
ไม่เรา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 อย่าไปนี่เขา เราอย่าไปละท้าลบเขามั่ว
เนี่ยเราก่อนเนี่ย อยู่ห้อง
เราเอาตัวบุคคล
ก่อนจะถึงสะพาน
เราเอาตัวหัวหัว
นั่นแหละ มันอยู่ขวามือเลยเป็นห้อง
เป็นห่วงนะครับคุณเต้ขอบขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่น้ำฝนบอกคุณทุกคนนะบางใหญ่ก็เยอะพี่ต้องใจเย็นทีละทีละแผล
ให้เช่าอยู่เป็นครอบครัว
เดี๋ยวเอาไอ้แผลที่ท้าผมว่า ที่จะล่าค่าหัวผมอะ พอดีผมไม่ค่อยมีเงินไงผมก็เลยมาเอาหัวตัวเองเนี่ยมามอบ แล้วก็เอาค่าหัวให้กูด้วย ไม่ต้องล่าไงไม่ต้องล่า ไม่ต้องล่าช่วงนี้ร้อนเงินไม่ต้องล่ามามอบ
อ๋อพอดีเลย
เฮ้ยตกลงค่าหัวกูเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อย
อยู่แถวไหนพี่เต้อยู่ใน ที เค บี ดี เค ซอยอะไรไม่รู้ สิบเจ็ด สิบเจ็ดป่ะ
พี่พี่ผมบอกฝากฝากแผลกรุงศรีเลยนะตีให้แตก
ฝากแผงกรุงศรีก็มา
อ่าบอกนะ
เออพวกเรามันแค่บางระจันชนกลุ่มน้อยสี่ห้าคนเนี่ยแหละสนุก เห็นไหมนี่มากันสองคนนะเดี๋ยวติดตามมาเอง
แต่มันอยู่กันเยอะมัน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปสมุทรสาครนี้ผมจะไปจัด เสวนานะ
อย่างที่ประกาศเอาไว้เลย จุดหมายต่อไปคือบ้านของนายวุฒิ คนที่อ้างตัวว่าเป็นบก.ข่าว ก็ยังเป็นคนคุ้มกะลาหัวแก๊ง RUK ตัวจริง ส่วนเต้จะเดินทางไปวันไหนนั้น รอติดตามชมไปพร้อมๆกัน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ